แล้วล่ะ
สวัสดีครับต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ เป็น EP 2นะครับ
เป็นการแกล้งกันนะครับ ทางนี้จะ
แกล้งทั้งคลิปเลย
เฮ้ยออกไปก่อน คุณออโต้ครับ ออโต้ครับ มานี่แหละครับ เดี๋ยวครับคุณถืออะไรอยู่ครับทำไมน้องนนท์ติดตัว
หอยครับ
อ๋อ หอยไหมครับโอ้โห
กลัวไหมครับตากล้อง
ว้า ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่อ่ะเนาะ ทำไม เดี๋ยวเราจะมาแกล้งน้องนนท์กันละ
สนุก ครับ อย่าโยนทิ้ง
จะโยนทิ้งแล้ว โอเคไป
โยนทิ้งแล้ว
โยนทิ้งแล้วแกล้งกันดีโยนทิ้งแล้วเมื่อกี้
เหนื่อยเว้ย ผิดต่อ EP 2แล้ว
เอ๊ะเนี่ย EP 2แล้วเนี่ย
เออ
เมื่อกี้โยนทิ้งแล้วใช่ไหม
EP 2 เออใช่
เอ๊ะอะไร
ถ่ายนะถ่ายอยู่นะ
ถ่ายอยู่นะเนี่ยถ่ายอยู่นะ1
โอเคครับ
นาทีแล้วเนี่ย
นี่ครับถ่ายนะ
ถ่ายนะเนี่ยถ่ายนะ ถ่ายนะ เฮ้ยมาด้วย
คลิปนี้สนุกมากเลยครับ
คนแกล้งแห่งปีนะ
อย่าดังนะครับ
เฮ้ยไปตรงมีแสงหน่อยตรงนี้ถ่ายมองไม่เห็น
เฮ้ย
ไป ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ปล่อย
เนี่ยครับ
ให้เขาเดินไป
นี่นะครับให้ถึง1,000 sub 100 sub นะจะแจกหอยนี้นะครับ
แจกหอยครับ
ครับ
จิมก็บอก
จิ้มกระป๋องครับ
เฮ้ย
เฮ้ยพูด
18 บวก
ไม่เราห้าม18 บวกเว้ย ไป มาหน้าที่ตากล้องมา
อ่ะตากล้อง
เอาถือ เนี่ย แมป CEO ไปทำอะไรตรงนู้นน่ะ โหนะครับโยนทิ้งไปแล้วนะครับโอ้โหอย่าพรุ่งนี้ผมไปหาใหม่ให้นะครับ
ไปทำเป็นขึ้นแบบโยนทิ้งแล้ว
โอ้โหนะครับ สนุกมากเลยครับชิบะนี้ ดูครับ CEO เข้าห้องพี่ไหม
ฮะ
เข้าห้องพี่ไหม
ได้เดี๋ยว ตัวเปื้อนหมดเลย น้องนน เตะทรายใส่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
หินเหรอ
ทำไมมันแข็งๆอ่ะ
เฮ้ยลองแกะออกมาดู
หิน
มะพร้าว หรือหิน
ไป ขึ้นกันนะครับ CEO โดนแกล้งนะ EP 2แล้ว ล้างตัว ชี้เอาหอยวางไว้นี่
ฮะ
เอาหอยวางไว้นี่
เอาทิ้งแล้ว
โอ้อดแจกคนดูเลย
ไหน ไหนขอล้างมือหน่อย
อย่าแกล้งกันอีกนะไม่งั้นโดน
แต่อย่าสาดแตกอ่ะ โอเค ไม่มีหอยแล้วเนี่ย แต่ว่าถ่ายคลิปอยู่ถ่ายพี่โตอาบน้ำ
EP 2แล้วนะครับ
3 นาที EP 2โอเคแค่นี้แหละ bye bye
อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ
เอ้ายังไม่จบเหรอ
เอา30 นาทีเลยคลิปนี้ EP 2เลย
30 นาที
34 นาที
เฮ้ย
3 4 EP เนาะ ครับก็สนุกมากนะ โอ้มาเที่ยวทะเลกับ CEO ครั้งแรกนะ CEO ไม่ค่อยออกจากบ้านนะ โอ้ย
ใช่เปล่าใช่เปล่า
สนุกไหม ทางเท้า
ฮะ เท้าเออ
CEO กลัวหอยครับ หอยกระป๋องครับ
เป็นพี่ของ CEO นะครับ ชื่อว่า CEE นี่นะครับคือพี่ของ CEO นะครับ บอกเลยว่าคนนี้เนี่ยต้องให้ตำแหน่ง คนแกล้ง CEO แห่งปี นี่นะครับ ต้องให้ตำแหน่งคนบ้าแห่ง
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่ว่าเขาได้รับจากคุณหมอ เลยสามารถกลับบ้านได้
เดี๋ยวไปหาหอยอีก สนุกมากเลยใช่ไหมครับ CEO โดนแกล้ง EP 2นะครับ อย่าลืมถ้าใครยังไม่ดูก็
ซีโอถือกล้องดิ
เนาะ
ถือกล้อง
ไม่ทำอะไรเลยมีแต่วิ่งหนีอ่ะโอ้
คอนเทนต์ก็ไม่คิดเลย
คอนเทนต์ก็คิดแต่เกมโอ้
ไม่ เล่นกับใครไม่เล่น
มาดิไอ้กากไฟ
นี่เราห้ามทำไร
เฮ้ยอย่า
เราห้ามทำร้าย CEO ดีเดี๋ยวโดนหักเงินเดือน
เดี๋ยวโดนหักเงินเดือน0 บาทเดือนละ0 บาท เฮ้ยจ่ายมาด้วยนะ เดือนละ20 บาทนะบอก
โอเคได้ เดี๋ยวจ่ายพรุ่งนี้
CEO เรารวยอยู่แล้ว
ใช่เรา รวยอยู่แล้ว ในกระเป๋ามีตังค์200 บาท เฮ้ยมันกระเด็นมาใส่
ฮะ
มันกระเด็นใส่ ไม่ใส่โอ้กระเด็นใส่แล้ว มันลง
กระเด็นใส่คุณซีโอด้วย กระเด็นใส่คุณซีโอด้วย
แต่ก็ยัง
ขอโทษครับ
ได้เดี๋ยวไม่หักเงินเดือน
ถ้าใครทำ CEO โดนหักเงินเดือน5 บาทนะแบบ เหลือ15 บาท นี่ครับ แชมพูสระผมครับ
ของโรงแรม
นี่ครับใช้สระไปแค่2 หัวครึ่งกระป๋องครับ
โรงแรมเบิร์ดบี
พรุ่งนี้พวกเราจะว่ายน้ำใช่ไหมพวกเรา
ไม่ใช่
โฟกัสดิเฮ้ย
ได้ไหมเดี๋ยวหักเงินเดือน
ใช่
โฟกัสออโต้
พวกเราคือแก๊ง
บาทา
เก่งซ่า
สไป โฮม คนละสไปนะครับ
ครับสะพอม เราจะมาดูคุณออโต้อาบน้ำนะครับ ไม่18บวกนะครับเพราะว่าไม่ได้ถอดกางเกง
ใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ว่าเห็นหัวนมชัดเจน
มาเดี๋ยวคุณซีโอ
ไปดูน้อง
เบอร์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 
ล้างให้
เบอร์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 
เดี๋ยวคุณซีโอล้างให้
โอ๊ย อย่าดิ
มาเดี๋ยวคุณซีโอ
เบอร์เบอร์เบอร์
ซีโอไม่ต้องช่วยก็ได้ค่ะ
ล้าง
เดี๋ยวผม แย่
เห็นหำ
เฮ้ยอย่าพูดคำ18บวกเสีย
ก็สต็อปไว้ไง
เอายังไม่ stop มัน stop ได้ที่ไหนแล้ว ว้าวหัวนมชัดเจน
นี่ สงกรานต์ปีนี้ไม่ได้ไปไหนเลย
ว้าวตุงเลยนะ <laughs> ข้างล่างนี่ตุง ถ่ายแต่หัว นมชัดเจน
นี่คุณ ซีโอจะว่ายน้ำแล้ว
ซีโอที่กากที่สุดใน
เหล่าบรรดา YouTube
ครับตามมาเลยครับ ตามมาเลย
โทรศัพท์ผมอ่ะ หน้าบ้านเราเปิดไฟ มันอยู่หน้าห้องเหรออ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมไปเปิดไฟให้พ่อกัน เดี๋ยวแป๊บนึง เอารองเท้า ตากล้องนะครับเรียกให้ผมไป ห้องเขา นี่ผมมาเอารองเท้าก่อน ไปน้องนุ่น เข้าห้องพี่โต
คนน้อง ฉันบอกฉัน น้อง รักเดียวกัน
เดี๋ยว ถือกล้องก่อนถือกล้องก่อน
นี่นะครับเขาจะถอดกางเกงนะครับ
มาเข้ามา
นี่คือห้องของคุณตากล้องนะครับ
กล้องตา
คุณตากล้อง
เปิดไม่ได้ เปิดน้องก็เปิดดิ9 นาทีแล้วจะ10 นาทีแล้วอ่ะ
พี่เตอร์
จบคลิป
ยัง
20 นาทีเหมือนเดิม
20
เดินมาเลย
อ่ะ
นาเตียนมาก
พี่เตอร์ถือกล้อง
ไอ้เหี้ย เป็นตากล้องโอ้โห นี่ครับสองคนนี้ครับโอ้โหคือ พี่สาวที่เหี้ยกับพี่สาวที่ควายนะครับโอ้โห
เฮ้ยเจ้าของ
เข้ามาเลย
เจ้าของช่อง
นี่ครับเจ้าของช่องตัวจริงครับเสียงจริงผู้ติดตาม11 คนนะครับโอ้โหโคตรโก้เลยครับ เฮ้ยพารีวิวห้องน้ำปะ
เจอแป๊บ
นี่ครับ โอ้ยเชี่ยเป็น
ห้องน้ำตากล้องโอ้โหโอ้ my god
นี่นะครับ
ห้องน้ำตะกล้อง
โถ ขี้นะครับ
ใครขี้มันขี้
นี่ครับ
คุณตากล้องเองนะครับ
ฝักบัว
นี่ครับ
ไหน ข้ามาถ่ายอะไรในห้องน้ำ
ไอ้เหี้ยโคตรเหม็นเลย
ปิด คุณตากล้องไม่เจออะไรเลย
เนี่ยครับก็โอ้โหชายเต็มห้องเลยครับ
ทำอะไร
มึงนั่นแหละโต้ โอ้เขาด่าช่องรองซีโอเอา ไอชิ ไอชิไอชิ
เฮ้ย
นี่ครับ โทรศัพท์ของ อะไรวะ ตากล้องนะครับโทรศัพท์ของ
โอ้โห11 นาที
วัด
นี่ครับสองคนนี้ก็เป็น น้องผมเองนะ
นี่คนนี้เลยเด่นสุด
อีเนี่ยมันชอบมองกูแปลกๆอ่ะ
เนี่ยเด่นสุดเลยสองคนเนี้ย ส่วนคนนี้
เราออกดีกว่าปะ
เด่นสุดเลยเหมือนกัน
ใจสุด วันยืมเจ้าเปลี่ยนแปลง
ตอนนี้นะครับ ก็ได้เริ่มมืดแล้วนะครับ
ไหน อุ้ยเราถ่ายแค่2 EP เองทำไมมัน มืดเร็วจังเลย
เพราะคนปากมากจึงทำให้จากน้องแรม
เดี๋ยวพวก ปิดคลิปแล้วครับมาเดี๋ยวผมปิดคลิปให้เอง
คน
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่อง อะไรนะ nondaki พี่
แล้ว
แล้วก็อ่ะ
ถ้า ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็
พูดไปแล้ว ก็พี่พูดไปแล้วเมื่อกี้ อ่ะงั้นบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบาย